ไปนอนเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้ย
สำเร็จความใคร่ไป
เนี่ย
เนี่ย อย่าเฮ็ดเสี่ยวปานนั้นติล่ะ
ไอ้ยา เจ้าของเคยอยู่อะ
หัวหน้า หัวหน้า อย่ากวนอ้ายผมปานนั้น อย่ากวนลูกพี่ผม
โอ้ย อย่ากวน อย่ากวนเนาะ
ผมขอร้อง อย่ากวนลูกพี่ผม
โอ้ย อย่ากวนหลายเนาะ
อย่ากวนลูกพี่ผมปานนั้น
โอ้ย ยอม ยอม ยอม
หนี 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 บ้านด้วยใกล้กันนี่ โอ้ย
เนี่ย อย่าให้ลูกพี่ผมให้เด้
โอ้ย
หอม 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 หอมแก้มนะ
โอ้ ไอพีใช่ไหม โอ้ ไอพี ไอพีหน้าตาดีแท้
หอม
โอ้ย
แต่กี้คือหอมแก้มกันอยู่
ไอพี โอ้ เนี่ย โอเคกว่า โอเคกว่า
โอ้ย หอมแก้มกัน แต่กี้คือหอมแก้มกัน ได้ยินข่าวว่า
โอ้ย
เจ้าอย่ากวนลูกพี่ผมคักหลาย ลงมา ลงมา
โอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวคัน
อาจารย์
โทรหา
ส่ำลูกพี่ผมเด้
ไปหา
โอ้เนาะ
ย่านบ่อยู่บ้านเด้
เจ้าอย่าเมาเหล้า เจ้าอย่ากวนติล่ะ
โอ้ แม่น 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 นอน นอนกัน บ่กวนกัน นอน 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 นอน
เนี่ย เจ้านอนเจ้ามีเลสไนเลยเนี่ย
นอนไว้ นอนไว้พี่ นอนนำก็บ่ได้เนาะ
ปัดเลยเนาะ อย่าง
เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงข้าง คิดเห็นหน้านวลนาง อ้างว้างหัวใจอาวรณ์
อย่าบอกเด้อว่าหอมแก้มกันนะ
กินก็
อย่า อย่า
เก่า
นาปีเลย เจ้าอย่ากวนนาปี
อะไรพี่เนาะ
ก็นึกว่ามัน
บ่ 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 บ่
ไอ้ของเนี่ย ไอ้ของเนี่ยนะ
โอ้
ไอ้ของเนี่ย
โอ้ ไอ้
โอ้ ไอ้
เอาแล้วแต่เจ้าซั่น
เอ้ย เที่ยวรังนอน
โอ้ย อันนี้ก็
ไอ้ โอ้ บ่ได้ว่า